เห็นไหมครับ พระนะครับ พระหล่อสมัยโบราณนะครับ อาจจะไม่มีการลม นึกภาพออกไหมพี่ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยลมนะครับ เนี่ยจะเป็นเนื้อแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบเนี้ย หยดน้ำเหรอพี่ น่าใช่หยดน้ำ
หยดน้ำ
แถวชลบุรีหาไม่เจอแล้วครับ สมเด็จตาแผ่นดิน
เอาว่า
เก่งสาริกา
เอาว่าณปัจจุบันเนี่ย สมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยเป็นพระ เขาเรียกว่าเป็นพระที่ทำรายได้ให้กับวงการพระเครื่อง
ใช่ โอ้โห หยดน้ำพ่อน้อยองค์นี้สวยมาก ดูง่าย 2485
ซึ่งเนื้อผิวไฟแบบเนี้ยก็จะตรงกับ เนี่ย หล่ออินโดจีน
ชินราช
หล่ออินโดจีนนี่ หล่อ องค์พระปฐมเจดีย์ พวกคันธราชใบหอก
ผมเช่าปู่นาค 95 มาขึ้นคอ 6 องค์ มีความรู้สึกมั่นใจอุ่นใจอยู่ในศีลธรรม พี่สมชายสุขเส
นี่แหละครับ คนไม่แขวนไม่รู้หรอก โอ้วันนี้ขอบคุณดาวที่มอบให้260ดวงแล้วนะครับ ถามว่าเวลาคุณเจอพระองค์หนึ่งอ่ะ คุณ ถ้าเอาง่ายก็คือไปถามใครดีว่าเล่นหรือไม่เล่น แต่ถ้าคุณเจอพระสักองค์หนึ่ง นะครับ แล้วคุณ นะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพระองค์นั้นๆ คุณจะรู้สึก ศรัทธาและหวงแหน อย่างอันเนี้ยเป็นของหลวงพ่ออะไร อ่ะอาจารย์แบงค์ไลฟ์แป๊บหนึ่งพี่เข้าห้องน้ำแป๊บ
นี่ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อน้อย นะครับเนี่ย เนื้อจะเหมือนชินราชอินโดจีน สร้างพร้อมกันสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์พี่ ดูเนื้อใกล้ๆ หลวงพ่อน้อยถูกต้องครับพี่มิเชลลิม โคตรคลาสสิกเลยพี่ตรงนี้ เห็นไหมครับ พระนะครับพระหล่อสมัยโบราณนะครับอาจจะไม่มีการลม นึกภาพออกไหมพี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยลม นะครับเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบเนี้ย นะครับ คาร์บอนออกไซด์อะไรพวกเนี้ยนะครับที่เราเข้าใจกัน สวัสดีครับพี่ดูสิตครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนี่ เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์พี่ระหว่างรอนะครับพี่โอ๊ตนี่ ให้ดูพ่อน้อยไปก่อน นะครับนี่พ่อน้อยวัดศรีสะทอง นะครับ
เนี่ย เวลาคุณเจอพระองค์หนึ่ง คุณก็จะไปถามว่าเล่นไหม แล้วคนที่คุณไปถามอ่ะ เขาอะ รู้ข้อมูลของพระ แบบนี้ไหมก่อน นะครับ พอผมเจอข้อมูลผมอะ เป็นคนที่ สืบค้นข้อมูลของวัดศรีสะทองเยอะมาก
อืม
เพราะว่ามีความเกี่ยวพันกับราหูหลวงพ่อกริ่งวัดโพเลี้ยว
อื
ซึ่งมีการถกเถียงระหว่างลายมือที่จานในแหนบ
ม
ของพ่อปิ่นกับอาจารย์กิ่ง
อืม
ผมค้นไปในวัดศรีสะทองอ่ะจนอยากจะบอกว่า รูปปั้นในวัดศรีสะทองไม่มีรูปปั้นอาจารย์ปิ่นนะ
อืม
รูปปั้น มีรูปปั้นอาจารย์ปั่น
อาจารย์ว่าน
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ปั่นเป็นใครอีก
อืม
ยกเว้นคนในวัดจึงจะรู้ว่าอาจารย์ปั่นน่ะ
อืม
คือเจ้าว่าต่อจากอาจารย์ปิ่น
อืมโอ้โห
นะ แล้วทำผ้ายัน สิง
อืม
แบบพ่อน้อยด้วย ที่ไม่มีรูปปั้นอาจารย์ปิ่นเนี่ยเพราะอาจารย์ปิ่นลาสิกขา
อ๋อ
เขาปั้นรูปปั้นให้กับเจ้าอาวาสที่ไม่ลาสิกขา
อืม
มรณภาพในพระเหลือง ก็คืออาจารย์ปั่น แล้วในอาจารย์พอรู้เรื่องอาจารย์ปั่นเนี่ย นะ ขอบคุณครับโอหาแนบอาจารย์ปั่นให้ทีดิ แนบลงยาแนบลงสีอะ ที่มีพระคู่กัน คุณรู้ไหม ว่าแหนบของอาจารย์ปั่นอะ พอไม่มีทำเนียบชื่ออาจารย์ปั่น ให้วงการพระหรือเซียนพระรู้แหนบอันนั้นอะเอาไปเล่นเป็นหมอสม
อื
เขาเขียนพระสมุ
ม
ก็ไปอ่านเป็นพระสมซะ
อืม โอ้โห
มันสับสนไปหมดเลย แล้วพอผมเป็นคนหาข้อมูลมาเปิดเผย ผมก็ไม่เข้าใจว่า ในวัดเขาก็มีข้อมูลที่ชัดเจนทำไมต้อง ต่อต้านเพราะกลัวว่า กลัวอะไรอ่ะกลัวความจริงไม่ว่าไม่ตรงกับที่เคยพูดกันอยู่
อืม
วัดศรีสาทองนะ มีพ่อน้อย เขาบอกพ่อน้อยเป็นศิษย์พ่อไตพ่อไตกับพ่อน้อยอายุห่างกัน100 กว่าปี
โอ้โห
เรียนกันไม่ทันหรอก
ไม่ทันหรอกพี่
นะครับจับแพะชนแกะกันมั่วซั่วตัวเหลงไปหมดอะ พ่อน้อยเสร็จมาเป็นอาจารย์ปิ่น อาจารย์ปิ่นเสร็จมาเป็นพระสมุปั่น ยศสมุเนี่ยคุณรู้ไหมคืออะไร คือฐานานุกรมของเจ้าคณะอำเภอนะ พระสมุ พระใบฎีกาพระประหลัด
อืม
สามตำแหน่งเนี่ยคือผู้ช่วยของเจ้าคณะอำเภอ ถ้าองค์ไหนอ่ะ มีชื่อพระใบฎีกาพระสมุพระประหลัดให้คุณรู้ไว้เลยนั่นสำคัญ
อืม โอ้โห
แล้วพระสมุปั่นเนี่ย ท่านเป็นถึงพระสมุฐานานุกรมของเจ้าคณะอำเภอท่านจะสุดยอดเซียนพระบางคนยังไม่รู้เลยพระสมุคืออะไรประหลัดคืออะไร
อืม
ใบฎีกาคืออะไร พระวินัยธรพระวินัยธรรมคืออะไร มันต้องรู้ตรงนี้ให้หมดไม่ใช่รู้แต่ จะหลอกขายเขายังไงอย่างเงี้ย ไม่ได้ พระเครื่องมันจึงเป็นมาตรฐานสากลไม่ได้ไอ้คนที่พูดคำว่ามาตรฐานสากลมันยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะ ดังนั้นผมจึงชอบเหรียญหล่อในมือเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเหรียญในมือเนี่ยเป็นเหรียญที่สร้างปี 85เป็นพระที่ทันพ่อน้อย
อืม
1,000,000%แบบไม่ต้องเอาอะไรมายืนยัน
อืม
ลาหูเนี่ยลายมือทันไม่ทันคุณยังปวดหัวกันอยู่เลย
ใช่
ใช่ปะ
อืม
รูปเหมือนเนี่ย แอมเก่งไหมโอ มึงนี่สมแล้วก็เป็นผู้ดูแลมรดก นี่แนบอันนี้
อืม
คุณดู
ปิด20,000อาจารย์แบงค์น้อย
ใจเย็นๆโอ้โหขอบคุณมากๆที่ให้ราคากันมา แนบอันนี้มีหลังจานนี้มีจานไหมลูก ต้องมีอันหลังจานดิ หลังจานขายหมด หรือไม่ได้ขายหาไม่เจอ
ไม่เจอ
ผมซื้อตลอดเนี่ย มีอันนี้มีจานด้วยนี่ อันนี้เล่นเป็นอะไร
จำเป็น
นะ เล่นเป็น พระครูสม
อืม
ไม่ใช่
อืม
เขาเขียนพระครูสมุเจ้าอาวาส
อืม
อันนี้คืออาจารย์ปัน
อืม
ถ้าอันเนี้ยคุณปล่อยให้เซียนพระไปยัดเป็นหมอสมหรือมหาสมนะ
อ๋อ
หน้าก็เพี้ยนกับรูปถ่ายไปอีก มันจะผิดไปไกล
อืม อืม
ก็คุณไม่เคยเข้าวัดอ่ะคุณก็เลยไม่รู้ว่า รูปปั้นของ หลวงอาจารย์ปั่นหรือหลวงพ่อปั่นเนี่ยอยู่ในวัดศรีสะทอง
อืม
น้องโอเก่งแบบนี้น่าไปอยู่ที่ทำงานผมนะไปทำงานกับพี่จะได้แต่ไปอยู่ในการดูแลของพี่ไม่ได้เพราะพี่เป็นผู้คุมทำงานอยู่ นะในเรือนจำขอไม้จิ้มตำหนิชี้ตำหนิหน่อย
อาจารย์คือผู้รู้จริง
เห็นไหม นี่พ่อน้อย อันนี้คือ หลวงพ่อปั่น
อืม
ก็ในหนังสือเครื่องรางอ่ะ ที่เอามาเล่นเป็นพระยันพ่อน้อยอ่ะ
อืม
อ่านขอมไม่ได้ขอมด้านล่างเขียน
อืม
อาจารย์ปั่น
อืม
แต่ถ้าคนอ่านขอมได้จะรู้ว่านั้นไม่ใช่พ่อน้อยเป็นอาจารย์ปั่น
อ่าใช่
และคุณไปหาข้อมูลอาจารย์ปั่นเลยสายกะลาศีสะทองมีอาจารย์ปั่นจานแน่นอน
อืม อืม
หลวงพ่อปั่นเนี่ยพระสมุปั่นเนี่ย ท่านจารแน่นอนแล้วในวัดยังมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญหลวงตาจร
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง search Google นะสนุกดีสนุกดีสนุกดี พระบางอย่างถึงไม่อยากขายเพราะเวลาขายไปแล้วหาไม่เจอเหรียญนี้
อืม
หลังเป็นรูปราหู นี่
อืม
เหรียญเนี้ยไปเล่นเป็นพระจรดอนรวบ
อืมไปโน่นเลย <laughs>
จดไว้ด้วยเหรียญหลวงตาจรจดให้พี่หน่อยจดในกระดาษให้หน่อย ซึ่งคุณเห็นไหม นี่ เหรียญเดียวกับหลังพ่อน้อยนาวรัตน์ไหม
อืมเรียนเดียวกัน
อันเนี้ยคือหลวงตาจร วัดศรีสะทอง
อืม
ไม่ต้องเอาไปเล่นเป็นชุมพรนะ
อืม
นี่แล้วเป็นเหรียญหายากด้วยเหรียญหลวงตาจรวัดศรีสะทอง เห็นไหมครับนี่ ดังนั้น พอเวลาผมทำข้อมูลของวัดศรีสะทอง ผมจึงบอกว่าพระพ่อน้อยที่แขวนแล้วสบายใจสุดอ่ะคือหยดน้ำ ตกใจไหม พระที่แทบจะราคาถูกที่สุดในอดีตของพ่อน้อย นะฮะ ถูกเพราะอะไรรู้ไหมแบงค์
เพราะอะไร
เพราะชาวบ้านไม่ค่อยขาย หาของยาก
อืม อืม
ก็เลย มีราคาสุดท้ายไม่บ่อยนัก
อืม
ลาหูองค์เป็นล้านคุณยังปวดหัวในข้อมูลอยู่เลย
ใช่
เหรียญนาวารัตน์เนี่ยไม่ทันแน่ๆ
อืม
เพราะนั้นสร้างงานปิดทองปี05อะไรล่ะที่ทันพ่อน้อยแน่ๆ อ่ะผมถามหน่อย นี่แหละหยดน้ำนี่แหละ
หูหยดน้ำหูตาปากชัดเลยครับพี่สิทธิ์ พี่สาธิวะวงศ์ แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์อันนี้
ตอนนี้ก็หลายหมื่นอยู่แล้วครับพี่ธรรมกุล นี่ เห็นป่ะ ผมจึงต้องบอกให้คุณรู้ในวัตถุมงคล
เล่นแบบนี้จบที่สุดแล้ว
กลายเป็นพระหลวงพ่อน้อยที่ ทันพ่อน้อยแน่ๆเราไม่รู้ข้อมูล เพราะเซียนเองอ่ะ ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ เรื่องข้อมูลตรงนี้
ใช่
ผมบอกนะ ถ้าแขวนพ่อน้อยถ้าไม่เก่ง ราหูจะเป็นล้านเหรอไม่เก่งวัวธนูจะหลายแสนเนาะ ไม่เก่งเหรียญไม่ทันตัวท่านจะยังหลายหลายหมื่นเหรอ
มีหัวธนูพ่อน้อยไหมครับพี่วีระพันธ์
มีผมอะได้จากบ้านลูกศิษย์พ่อน้อยมาแต่ก็หมด
พี่หายาก จำได้ว่าอาจารย์เคยได้แบบนี้จาน
อันนี้มีจานมาซองก่อน อันนี้ไม่มีจานโอ้แต่ผิวสวยนะ
โอ้โหเดิมๆเลย
อันนี้คือผิวสวยผิวสวยมาก
เหมือนชินราช
อ่ะองค์นี้ใครอยากได้ เอา แบ่งปันรายการนี้เป็นรายการแรกไหม
จัดไป ชมหลังหน่อยครับได้ครับพี่คำปาง
สวยสวยมาก นี่ผิว
องค์
พระที่หล่อมามีผิวไฟแบบเนี้ย ไม่ได้มีทุกองค์
สุดจริง
และถ้าผิวไฟแบบนี้หายไปไม่สามารถจะเอากลับมาได้
โอ้ถ้าเป็นชินราชวินโดจีนผิวเนี้ยนะ แสน สวยองค์นี้ดูง่ายพี่15 ตุลา พระเก่าแบบนี้เข้าใจง่ายปูนาคดูชัดเจนและเป็นที่นิยม
อ้าวโหแล้วดูเท้าดูมือแล้วผิวแบบเนี้ย ของพอที่ชู่นะผมจะบอกคุณให้นะ ผิวไฟในพระหล่อเนี่ยเป็นสิ่งที่หายากมาก
โอ้โหสุดจริง
นี่ คือถ้ามีเนี่ยยิ่งมีคือยิ่งแพง แล้วองค์นี้ผิวไฟแดงเลย อ้าวนาฬิกาพร้อม
โอ้สวยจริงนี่ ประมูลนะครับรายการนี้รอพระเหมาด้วยครับวันนี้น้ำทองกระจายปิด20,000ปิดด่วน
2 นาที ตอนนี้พอคนรู้แล้วว่าเฮ้ย พระที่ทันพ่อน้อยแน่ๆประวัติชัดเจนปี85คือเหรียญหล่อ รู้แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าหาง่าย
ใช่
ขอเครื่องพิมพ์คำว่าเริ่มหน่อยลูก
ตามประวัติเหรียญหล่อชินราชพ่อน้อยจะสร้างช่วงปี 2485 เพื่อ
ต้องสร้างแจกสงคราม
แจกทหารประชาชนทั่วไป มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 12,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 15,500 บาทครับราคาสุดท้าย
เอาว่าไม่ได้เจอง่ายแล้วองค์เนี้ยคือสังคติชัดแล้วผิวไฟเต็มองค์ผิวไฟแบบนี้พอเวลาหายไปจากพระแล้วไม่ใช่ว่าจะเอากลับมาได้นะ
มาที่ 15,500 บาทมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย
หล่อมาก็ไม่ใช่ว่าจะมีผิวไฟแดงๆแบบนี้ทุกองค์นะ
15,000ไม่ทันแล้วนะพี่นะมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 19,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 20,000 บาทมาที่ 22,000 บาทครับราคาสุดท้าย สวัสดีพี่กมลชัยครับ
แล้วเมื่อข้อมูลตรงนี้มีคนรับรู้แล้วกลายเป็นวัตถุมงคลพ่อน้อย ถูกไหม
ถูกพี่
หยดน้ำอยากจะได้แต่โอ้โห รู้ข้อมูลก็ไม่ใช่ว่าจะหาของง่ายแล้วราคาที่ใส่อยู่ขนาดเหรียญนาวารัตไม่ทันท่านน่ะ ยังเหรียญละ 30,000 น่ะ
ใช่
อันนี้ทันแน่ๆเหรียญหล่อพ่อน้อย
ท่านปลุกเสกยาวนานถึง2 ปีเหรียญหล่อพ่อน้อยรุ่นนี้
จะแพ้เพราะเงินเข่าลอยเหรอ
โอ้โหใช่พี่
จะแพ้ปู่บุญเหรอ
มาที่ 22,000 บาทมาที่ 22,500 บาทครับราคาสุดท้าย
แบบนี้แหละเขาเรียกว่าเก็บนะเก็บก่อนแล้วเก็บได้สวยนะชนะ
เหรียญหล่อหยดน้ำพ่อน้อยวัดศรีสะทองเป็นวัตถุมงคลที่ใช้แล้วมั่นใจที่สุด มาที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ก็เอาว่าทันมั่นใจว่าทันท่านก็คือนี่ฮะ
อยู่ที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้ายเจอแบบผิวไฟสวยๆหาได้ยากมากครับแบบนี้
เอาเถอะ ทำไมผมจึงเก็บเพราะว่าองค์เนี้ยผิวไฟเต็มหล่อมาให้มีผิวไฟอะแบบเนี้ยไม่ได้มีทุกองค์ยาก
อยู่ที่ 23,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห
มีหน้ามีตางดงามมากๆมี 100% ให้ 100% ครับความสวยองค์นี
ราคานี้ยังถูกกว่าเต่าปลดหนี้ปูหลิว
้ อยู่ที่ 23,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 23,300 บาทแล้ว อยู่ที่ 23,300 บาทครับ
แล้วรายการแรกไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย 20,000 กว่าบาทกับเหรียญแล้วสวยกับไม่สวยเป็นคนละเรื่องนะ
ใช
เก็บส่วยคือชนะ
มาที่ 23,300 บาทครับราคาสุดท้ายผาดีสร้างโบประจำโลกน่าสะสมบูชามากๆครับ
โคตรเสียดาย นี่เหมือนคนไม่รู้ราคาไม่รู้คุณค่าเลย
โอ้มาที่ 23,300 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เนี่ยไม่น่าเล่น ไม่น่าหยิบมาเล่น
องค์นี้หล่อได้สวยจริงๆ
ไม่น่าหยิบมาเล่นรายการแรก
ปิดไปที่พี่ คุณากรนะครับ 23,500 บาท
ไม่น่าหยิบมาเล่นรายการแรกเลย
ท้วน โอ้โห ไส้แตกเลยอาจารย์ขอพระเหมาด้วยครับวันนี้ทองเหลืองทรงคุณค่าของชาวนครชัยศรี
เพื่ออะไรอ่ะเอาตังค์ โอ้โหพี่ไปเลี่ยมทองได้เลยนะ จริงๆคุณค่าของพระพ่อน้อยหลักแสนหลักล้าน เหรียญไม่ทันตัวหลักหมื่นตลกไหมของทันตัว กับคนไม่ค่อยรู้ ตอนนี้รู้แล้วนะ
เหมาเหมาเหมา
ใช่ครับพี่ถ้าตนมังกรศักดิ์สิทธิ์ของอย่างอื่นหลักล้าน และอันเนี้ยควรจะหลักหลายหลายแสน
ใช่โอ้โหตัวจริง ขอเหมาเหมาด้วยครับอาจารย์วันนี้มีพระหลักร้อยให้บูชาไหมครับ
หลักร้อยเหรอ
โอ้โห
ผมหยิบมาดูวันเนี้ย พอวาง
หายากนะ
โหถ้ารุ่นสองเนี่ย เอาว่าคุณเก็บพระในบ้านเป็น10 ล้านอะ คุณมีเหรียญรุ่นนี้ไหมล่ะหรือแม้กระทั่งหาดูอะ ยังเจอน้อยเลย เพราะว่างคือหลานแท้ๆพ่อทามันยังแตก
ใช่
อาจารย์หลวงปู่แพ้วอะ
อาจารย์หลวงปู่แพ้วปะวะโล
เนี่ยพอว่างรุ่นสองนี่
ปู่แพ้วเป็นศิษย์ก้นกุฏิท่านเลยครับ โอ้โห
เอาเหรียญยอดนิยมของวงการไปปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
โอ้โหเหรียญในรูปเลยพี่
นะผมต้องเก็บรูปเป็นที่ระลึกสวยๆถ้ากระไหล่ทองเต็มๆต้องมี500,000
มา
นะฮะไม่สวยแต่ได้แขวนชินราชปูน ไม่สวยแต่ได้แขวนของแท้ ราคาตามสภาพ
เท่าไหร่ครับพี่จัดมาครับ
เอาว่าคุณไปแขวนรุ่นอื่นก็ไม่ได้พุทธคุณชินราชปู่บุญน่ะ
ใช่ จัด
และอันนี้ยังถือว่าสภาพสวยเลยนะ คุณน่ะให้คนไปตัดออกได้เนี่ย เพราะสมัยก่อนมันไม่มีร้านเล่มพลาสติกไง
โอ้โหแฟนแบบนี้ก็
เขาก็เลยต้องเอาลวดมาต่อแขวนแบบนี้
จัดมาครับ
ให้คุณแขวนยังไงก็คือได้แขวนชินราชปู่บุญแท้
1 นาทีต้องลุยแล้ว ประมูลครับอาจารย์ได้ครับพี่ลุยเลย เหรียญนี้ 30,000ก็ไม่แพงครับสวยๆเป็นล้าน
ให้คุณกำตัง30,000เดินหาชินราชปู่บุญแท้คุณก็หาไม่เจอ
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาทเวลาเดินแล้ว
เนี่ยเวลาได้เหรียญแบบเนี้ยผมตื่นเต้นนะ
มาที่ 10,000 บาทแล้ว มาที่ 10,500 บาทครับราคาสุดท้ายแท้ดูง่ายเลยครับเหรียญนี้ ผมว่าไม่ขี้เหร่นะครับอาจารย์ยังมีหน้ามีตาเลย
ต้องบอกว่ายันยังเห็นครบหน้ายังเห็นครบ ไม่มีอะไรที่จะยอดนิยมในชินราชเมืองนครปฐมเท่าชินราชปู่บุญ ชินราชหลักล้านของวงการถ้าเป็นเนื้อเงิน
อยู่ที่ 10,000 มาที่ 11,000 บาท มาที่ 12,000 บาทครับ ราคาสุดท้ายครับ เหรียญเก่ามีเสน่ห์มากครับ สวยๆ ครึ่งล้าน อยู่ที่ 12,000 บาทครับ ราคาสุดท้าย
ชินราชคือยังไงก็ได้แขวนของแท้
ใช่
ราคาตามสภาพสวยซื้อไหวเหลือ 3-4 แสน
อยู่ที่ 12,000 บาทครับ ราคาสุดท้ายครับ มาที่ 12,200 มาที่
จะบ้ากับราคา
12,300 บาทครับ ราคาสุดท้าย
จะบ้ากับราคา ยังไงคุณก็ได้ขายแขวนแท้ ทุกวันนี้หาแท้หาไม่เจอเลย
มาที่ 12,300 บาทพี่นัทพระพงศ์ส่งดาว 10 ดวง มาที่ 12,500 บาทครับ ราคาสุดท้าย
หมื่นกว่าบาทกับชินราชปู่บุญ
อยู่ที่ 12,500 บาทครับ ราคาสุดท้ายครับ
ขาดทุน
มาที่ 12,500 บาทครับ ระดับเหรียญชินราชที่แพงที่สุดในประเทศไทย
ถ้าพ่อกันสภาพนี้กี่บาท ปู่สุขสภาพนี้กี่บาท
มาที่ 12,700 บาทที่พี่มานะสัจจะสนธิครับ ราคาสุดท้าย
แล้วแม่นมาก
โอ้โห วินาทีสุดท้ายจริงๆ นี่ ปิดไปที่พี่มานะสัจจะสนธินะครับ 12,700 บาทถ้วน สุดยอดครับอาจารย์ โอ้โห เหรียญเก่ายอดนิยมครับ ปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่พิมมาลัยด้วยครับ โอ้โห ข้อมูลเต็ม หลายท่าน
นี่เขาบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกับวัดเลย
อ๋อ พี่ชัยพฤกษ์เนี่ยนะพี่
ใช่
อือหือ